สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส หมูสดไก่สดอนามัยซีพียกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก เมนูที่2นะครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกจบไปเรียบร้อยแล้วครับกับเชฟที่ทำเป็น plant-based กัน ทีนี้เมนูที่2เราเนี่ยจะมาทำปลาเป็นปลาสำลีทอดพริกไทยดำ เรามีอย่างนี้ก่อนเลยครับปลาสำลีซื้อมาแล้วเนี่ยทำสะอาดโดยการผ่าเหงือกเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาผ่าท้องหน่อยบ้างนะครับ เราก็จะทอดให้เขากรอบเสร็จแล้วก็ทำซอสพริกไทยดำเดี๋ยวเรามาดูปลาก่อน ดูก่อนว่าปลาเรา เอาเหงือกออกแล้วเนี่ย ผมขอขึ้นอย่างนี้นะ ตั้งมีดแล้วก็นอนมีด ตั้ง แล้วก็นอนอย่างนี้ พอถึง กระดูกกลางเราก็ ให้เขา นอนอย่างนี้ จะเฉียงอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สไลด์มีดให้เขา ผ่าเนื้อไปตามกระดูกเวลาทอดน้ำมันก็จะได้เข้าไปถึง อย่างนี้เห็นไหมครับ ขอดูหน่อยโอเค ตัวท้องตรงนี้ผมไม่ได้ผ่านะครับเพราะเป็นอยากจะให้เขายึดติดอยู่กับเนื้อเห็นไหมครับยึดติดอยู่กับเนื้อถ้าผ่าไปแล้วเดี๋ยวมันจะฉีกออกทีนี้เราก็มาดูมันล้างก่อน ขอมาดูท้องปลากันหน่อยครับว่าเขา ยังมีไส้อยู่ไหมก็ออกได้ง่ายๆเห็นไหมครับ แล้วก็ สะเด็ดน้ำไว้ครับ ห่อเป็นมัมมี่อย่างนี้ไว้ผมจะเอาครกก่อน เพื่อทำซอสเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะต้องทำก็คือพริกไทยดำครับ ประมาณสักเรียกว่า ช้อนโต๊ะ ขอคั่วก่อนนะครับ คั่วพริกไทยดำเอาไว้กระเทียม ก็ซอยหน่อยครับ ทำให้เล็กๆนิดนึง เสร็จแล้วใส่ครกครับ พริกชี้ฟ้าแดง ย่ำหน่อยครับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก่อนที่เราจะเอาเข้าไปตำ เดี๋ยวคั่วให้เม็ดตึงก่อนนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดเนี่ยใส่พริกขี้หนูไปตอนนี้ก็ได้นะครับสำหรับผมแล้วพริกไทยดำก็เผ็ดเอาเรื่องแล้วครับตำแล้วครับ ควันขึ้น ได้กลิ่นแล้วกระทะมีความหนาพอสมควรที่จะอมความร้อนเอาไว้ผมก็ดับไฟแล้ว เราใช้ความร้อนของเขาคั่วไปก่อนครับ คั่วให้เม็ดตึงแบบนี้ โอเค พริกไทยเราหอมเรียบร้อยแล้วเราจะเอาพริกไทยใส่ไปในครกครับ เม็ดเขาตึงเรียบร้อยเอากระทะหน่อย ตำเลยครับ เอาละครับไม่ต้องแบบแตกจนละเอียดมากผมจะทอดปลาแล้วน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น เปิดง่ายใช้คล่อง ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าปลาเรา จะได้ทอดทั้งตัวได้เต็ม ทีเดียวเลย หมดเลยพอดีรอน้ำมันร้อนครับ ผมมีหอม แล้วก็มีโบนิดนึงครับ ตัดก้นออกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ให้เขาแยกออกจากกันเวลาเราซอยเนี่ยครับนี่บางๆแบบนี้ นี่เลยครับ บางๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็น ผัดสำหรับแหนมเพื่อช่วยลด ความเผ็ดของพริกไทย นี่ใช้น้ำเย็นแช่ไว้เลย แช่แบบนี้ทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นเลยครับ ถ้าใคร คิดว่าตู้เย็นช้าไปก็ใช้น้ำแข็งก้อนใส่ลงไปให้น้ำมันเย็นๆเลยครับแล้วล้างแล้วส่งขึ้นล้างต้นหอมสักต้นหนึ่งรอไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ซอยตอนที่ปลาเสร็จแล้ว น้ำมันเริ่มจะร้อนครับแป้งนะครับแป้งสาลี แล้วก็ ปลาที่เราทำเป็นมัมมี่ไว้เมื่อกี้ เห็นไหมครับเราก็จะเอาปลาเข้ามาแตะแป้งครับ เวลาแตะแป้งแตะอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็พรมแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เขย่าแป้งออกนะครับจากตัวปลาเยอะ อันไหนที่ยังไม่โดนก็ทาๆหน่อย เอาละครับนวลสวยแล้ว น้ำมันร้อน ลงทอดโอเค ลดไฟกลางซะหน่อยครับพอค่อยๆให้เขากรอบ ทีนี้ซอสครับ เดี๋ยวเราทำคู่ไปด้วยเลย ผมตัก พริก กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำของเรา แล้วในครกผมก็จะ ใส่น้ำครับ เผื่อไว้หน่อยครับล้างครกแต่ว่า เดี๋ยวเราจะใช้น้ำนี้ครับใส่ลงไปในซอสปรุงรสด้วยโอเคเราใส่น้ำมันเพิ่มหน่อยครับกำลังจะทำซอส ก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น เหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไปใส่ลงไป โอเค ทีนี้ทำซอสครับ เดี๋ยวผัดให้ตัวกระเทียมพริกเราหอมซะก่อน แล้วก็ค่อยๆดูปลาเราครับ รอให้เขา กรอบซะหน่อยโอเคซอสเรากระทะเรา พริกไทยเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวดูปลาหน่อย โอเค ผมใช้ซีอิ๊วขาวนะครับลงไป ผมใช้น้ำมันหอย3ช้อนชาแล้วก็ใช้ซีอิ๊วดำหน่อยครับ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วน้ำตาลทรายหน่อยเราเคี่ยวๆอย่างนี้พอ ผัดให้เขาละลายไปด้วยกันก่อนนะครับ น้ำที่เราล้างครกเอาไว้ตอนนี้เขาเริ่มใสแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เคี่ยวให้เขากลับมาเหนียวอีกรอบหนึ่ง หอมมากเลยเอาละครับเราเบรกซอสไว้ก่อนเราหันมาดูปลาก่อนครับปลายังไม่สุกดี ซอสเราเตรียมพร้อมแล้ว ทอดปลาสักนิดนึงครับเดี๋ยวปลาเหลืองเราใช้ได้แล้ว เอาละครับปลาเรากรอบ โอ้โหสุดยอดแล้วนี่ โอ้โหอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอามาไว้ที่นี่ครับ <laughs> เราก็อุ่นซอสของเราหน่อย แล้วเราก็ไปเอานี่หอมแดงที่เราซอยไว้ครับเป็นหอมแขก อ่ะซอสเดือดพอเลยครับนี่ ผมอยากจะให้มีน้ำมันแบบนี้เพราะว่ามันจะหอมมากๆครับ นี่เลยครับแล้วก็หอมที่เรา แช่น้ำเอาไว้ครับเสด็จน้ำนิดนึงครับ แล้วก็ต้นหอม ที่เราบอกเราล้างเอาไว้รอแล้วซอยครับ เสร็จแล้วก็ ใส่เลยครับ จะได้โชว์เนื้อปลาอย่างสวยครับต้นหอมครับ เอาละครับนี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาสำลีทอดพริกไทยดำเดี๋ยวเรามาชิมกันครับหน้าตาเป็นยังไงครับโอ้โหน้ำลายไหลแล้ว เรามาชิมกันเลยปลาสำลีเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีอยู่อย่างหนึ่งเป็นปลาเนื้อ นุ่มมากๆเขาถึงเรียกสำลีครับ ผมใส่ซอสลงไปนี่แล้วก็ สิ่งที่อยากจะได้ด้วยก็คือ หอมแขกที่เราซอยบางๆเอาไว้ครับ ปลาเนี่ยเวลาเราได้สดมาเมื่อกี้ตาใสกลิ้งเลยนะครับปลาเวลาได้สดมาแล้วเนี่ยทอดในน้ำมันที่เขามีอุณหภูมิที่พอเหมาะใช้เวลาที่พอดีเขาก็จะเหลืองแล้วก็กรอบนะครับไม่ได้มีน้ำออกมาจนทำให้หนังปลาแฉะอีกรอบหนึ่งนะครับอันนั้นเดี๋ยวจะเหม็นคาวทอดแบบนี้เนี่ยเขาจะแห้งนะครับเนื้อปุยหอมทีเดียวเลยครับแล้วก็แนมด้วยหอมที่เรา แช่น้ำแข็งอยากจะให้เป็นหอมแขกนะครับอย่าเป็นหอมไทยเพราะมันแรงเกินไปแล้วก็ซอยบางๆแช่น้ำเอาความเปิ่งเขาออกซะหน่อยไปคู่กับของที่มันเผ็ดจัดจ้านอย่างพริกไทยดำแบบนี้นะครับแล้วเนื้อปลานี่นุ่มจริงๆเราเจอแต่ปลาสำลียำนะครับยำมะม่วงอย่างนี้นะลองหันกลับมาเป็นปลาสำลีพริกไทยดำแบบนี้ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ2เมนูจบอีกแล้วนะครับเวลาเร็วมากเลยสำหรับสาระดีๆแบบนี้นะครับผมว่ารายการนี้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบอาหารนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลานะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์นะครับ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับสวัสดีครับ